สวัสดีครับ นี่คือตอนสุดท้ายของทำไมผมถึงเริ่มเรียน แล้วก็ทำไม เอ่อทำไมผมถึงเริ่มเรียนภาษาไทย แล้วก็ผมเรียนที่ไหน ผมใช้อะไรบ้างเพื่อเรียนภาษาไทย โอเค เอ่อทบทวนนะครับ ผมเกิดเป็นคนคริสต์ แต่ว่าไม่ชอบก็ เห็นแล้วว่าตัวเองไม่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าก็เลย บอกพ่อแม่ว่าไม่อยากเป็นคนคริสต์แล้ว เดินออกจากโบสถ์เดินออกจากสังคมคริสต์ แล้วก็เริ่มเป็นคน เป็นผู้ถืออเทวนิยม แต่ว่าหลังจาก สองสาม ปีก็เห็นว่า นั่นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสอดคล้องกับ ความคิดเห็นของผม เพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่แน่นอนหรอกว่าจะมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าที่ที่จริงแล้วผมคิดว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ที่จะไตร่ตรองถึงเรื่องนี้ ดังนั้น ผมก็กลายเป็นคน agnostic คนอายนิยม นะครับ แล้ว สองปีผมก็พอใจกับ ศาสนานี้นะถ้าจะเรียกว่าศาสนาจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นศาสนามันเป็นแค่ความคิด หรือแนวคิด ยังไงก็ เริ่มไม่พอใจเริ่มรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่าในใจผมมันว่างเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มศึกษาถึง ศาสนาอื่น สุดท้าย ยังไม่เจออะไรนะแต่ว่ากำลังคิด คิดว่าโอเคศาสนาพุทธมันดูดีเพราะว่าศาสนาฮินดูชอบแต่ว่ามันมีพระเจ้าเยอะ แล้วก็นอกจากนั้นกลายเป็นคนฮินดูมันเรื่องยากเรื่องมากอ่ะ ก็เลย เห็นว่าเพื่อเป็นชาวพุทธต้อง ถือศีลห้าเท่านั้นก็ บอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธผมก็เลยเริ่มสนใจ แต่ ในเวลานั้น ผมก็ได้เจอคนไทยคนหนึ่งซึ่งที่สอนภาษาไทยให้กับผมเยอะมากให้ผมสื่อสารกับคนไทยได้เลยแล้วผมก็ได้ได้รู้จักคนไทยอีกมากมาย แล้วเขาใจดีกันทุกคนเลยแบบบางบางทีให้ส่วนลดที่ร้านอาหารหรือว่าเขาเขาให้กินฟรีอะไรอย่างนี้บางคนเสนอให้ทำงานอะไรอย่างนี้คือใจดีมากจริงๆครับ แต่ นี่ ก็คือ ตอนเพื่อนคนนั้นยังอยู่ตอนเขายังเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่เขาถามว่าที่นี่มีวัดไหม แล้ว ผมไม่รู้ตอนนั้นบอกว่าไม่รู้แต่ผมก็ หาในเน็ต มันมีนะ ที่เมืองเมืองที่มหาลัยผมตั้งอยู่มีวัดไทยไม่ใช่วัดลาวแห่งหนึ่ง ผม ไปคนเดียวนะครั้งแรกผมไปคนเดียวเพราะว่า ผมอยากเห็นกับตาของตนเองนะครับใช่ไหมไม่ไม่ได้อยากมีอิทธิพลจากภายนอกอยากเห็น ด้วยตาของตนเองอยาก มีความรู้สึกอยากมีความคิดของตัวเองเท่านั้น แล้วมันประสบการณ์ที่ประสบการณ์นั้นน่ะหมายถึงตอนผมไปวัดวันนั้นมันอาจจะเป็น หนึ่งในประสบการณ์ที่แบบสำคัญที่สุดในชีวิตของผม เพราะว่ามัน เปลี่ยน แนวคิดของผมเลย ผมไม่เคยแบบ นั่งสมาธิมาก่อนเคยพยายามนะแต่ว่าไม่เคยแบบพยายามจริงๆเคยเคยนั่งลงนั่งขาสมาธิแล้วก็ ทำแบบนี้แล้วก็เรียกว่านั่งสมาธิแต่ว่าไม่ไม่มีสมาธิเลย แต่วันนั้น ผมเดินรอบๆ เอ่อพระอุโบสถ ก็ไม่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันคือพระอุโบสถไม่รู้ว่ามีพระพุทธรูปที่ไหนไม่รู้ว่าวัดไม่พระจะพักที่ไหนไม่รู้อะไรเลยเป็นครั้งแรกที่ไปไง มี มีคนหนึ่งอ่ะผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณสี่สิบเขาไม่ได้เป็นพระเขามา มาทำบุญเฉยๆแล้วเขา เห็นว่าผม ไม่ค่อย รู้ว่าควรจะทำอะไรเขาก็เลยทักทาย ถามว่าผมมาทำไมผมก็เลยเล่าเรื่องให้เขาฟังไม่ได้เล่าให้ละเอียดขนาดนี้แต่ก็เล่า แบบ เอ่อสรุปสรุปเอ่อว่าผมศึกษาหลายภาษาหลายศาสนาไม่รู้ทำไมสลับคำว่าศาสนากับภาษา แต่เอ่อก็ศึกศึกษาหลายศาสนาแล้วชอบภาษาพุทธ ทำอีกแล้วศาสนาพุทธ มากที่สุด ในศาสนาที่เคยศึกศึกษามา แล้วเขาบอกว่าอืมดีนะ ดีที่ไม่ได้เชื่อเพราะว่าคนอื่นบอกให้เชื่อ ดีที่ไม่ได้ ไม่ได้คิด อย่างไรเพราะว่าคนอื่นบอกให้คิดอย่างนั้น ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าศาสนาพุทธอยู่ในหัวใจคุณ คุณก็ควรจะนับถือศาสนาพุทธ ผมก็เลยเดินเข้าไปในพระอุโบสถ แล้วก็นั่งสมาธิ ก็ก็แบบลองนั่งสมาธิแต่จริงๆครับมันได้ผล แบบผม นั่ง หน้า พระพุทธรูปเป็นแล้วก็โต๊ะบูชาแบบ ไม่รู้ก็สิ่งที่อยู่ในพระอุโบสถไง แล้วตอนนั้นรู้สึกสงบนิ่งที่สุดเท่าที่เคยรู้สึกในชีวิตมาก่อน ตั้งแต่นั้นมามันก็ ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็ไปประเทศไทย ก็ได้ปฏิบัติธรรมกับแม่ชีองค์หนึ่งที่เชียงใหม่เชียงเชียงเชียงใหม่แล้วก็ กะว่าจะไปเชียงรายกันแต่ว่า คือ ผม วีซ่าของผมหมดอายุก็เลยต้องกลับบ้าน แต่เองก็ วันนั้น คือวันที่ผมจะไม่ลืม เพราะว่าผมร้องไห้เลยครับ เดินออกจากพระอุโบสถร้องไห้เลย เพราะว่าผมรู้ว่าผมเจอสิ่งที่ที่ผมต้องการอะตอนนั้น ผมก็เลยศึกษาว่าประเทศไทยเชื่อมกับศาสนาพุทธได้อย่างไร พอเห็นแล้วว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนที่ประเทศไทยเป็นชาวพุทธ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนี่คือภาษาที่ผมใช้ได้เพื่อเข้าใจศาสนาพุทธอย่างลึกซึ้ง ผมก็ถูกต้องนะครับ เอ่อ ตอนผมไปประเทศไทย ผมเข้าใจศาสนาพุทธเป็นอีกแง่หนึ่ง เพราะว่าวิธีที่ฝรั่งจะเข้าใจศาสนาพุทธมันไม่ค่อยเหมือนคนไทยเท่าไหร่ เพราะว่าการเน้นครอบครัวสำคัญกว่าที่ไทยใช่ไหม ที่ ที่ ที่อเมริกามันเราไม่ได้เน้นครอบครัวเราเน้น เน้นเนื้อคู่ เอ่อ ซึ่งไม่ค่อยสอดคล้องกับศาสนาพุทธใช่ไหม ดังนั้น ในประเทศไทยก็เห็นว่าโอเคนี่คืออิทธิพลที่ศาสนาพุทธจะมีต่อสังคม จริงๆครับผมเชื่อว่ากฎหมายที่ประเทศไทยมี เอ่อ ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมทุกอย่างก็มาจากศาสนาพุทธนี่แหละ เอ่อ คิดว่าคนที่จะต่อต้านความคิดนี้จะน้อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจน โอเค แล้วผมเรียนยังไงครับ เอ่อ ก็คุยกับคนไทยนี่แหละ เท่านั้น แต่ว่าโอเค เคล็ดลับคือ เอ่อ โอ้ย ลืม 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 เรียกว่าอะไร หนังสือเวลาแบบต้องอ่านหนังสือเยอะแยะในทีเดียว โอ้ย ลืม มันเริ่มกับต่อเต่าอ่ะ แต่จะไม่ได้ แต่แครมนะครับ หมายถึงแครม <coughs> แต่ว่าแครมมักจะหมายถึง คุณมีข้อสอบ ต้องสอบพรุ่งนี้ เราเอาทั้งข้อมูลที่เรียนมาใน chapter ที่ในในบทที่ผ่านมา พยายามท่องจำภายในคืนเดียว นั่นไม่ดีครับ ที่ผมพูดว่าแครม มันหมายถึง จัดเวลาในทุกวัน เพื่อให้ตัวเองเรียนภาษาอะไรก็ได้ นานๆ คือมีช่วงหนึ่งผมเรียนภาษาไทยวันละสี่ชั่วโมง แล้วผมก็เรียนภาษาเยอรมันด้วยอ่ะ คือผมจะผมจะเอา <coughs> รายคำศัพท์จากหนังสือเยอรมันที่ผมใช้ที่มหาลัย แล้วก็จะเอาทุกคำแปลเป็นภาษาไทย สุดท้ายก็ไม่มีภาษาอังกฤษแล้วมีแต่เยอรมันกับไทย ผมทำอย่างนี้ แล้วช่วย ไม่รู้ จริงๆแล้วมันมันช่วยให้ผมเชื่อมคำศัพท์ใหม่ในสมอง บอกไม่ถูกครับ คือมีหลายคนที่เคยถามผมว่าไม่งงเหรอ ไม่สลับภาษาเหรอ จริงๆแล้วถ้าภาษาที่คุณเรียนไม่คล้ายกันมาก ก็ไม่สลับกัน แต่ว่าบางทีมันก็เกิดขึ้นนะ ตอนผมเริ่มเรียนภาษาจีน โอ้ยมีมีสำเนียงไทยแท้ๆ ไม่ได้ไม่ได้พูดเหมือนคนจีนเลย พูดเหมือนคนไทยแท้ๆ แบบไม่ได้พูดว่าเอ่อ不是จะพูดว่า不是不是อะไรนะไม่รู้บอกไม่ถูกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็พูดภาษาจีนเป็นแล้ว แต่ว่าตอนนั้น <laughs> มีมีคนจีนแซวว่าเออนี่ฟังมัน accent อะสำเนียงเหมือนคนเอเชีย แต่ว่าไม่ใช่เหมือนคนไทยเลย ไม่ใช่เหมือนคนจีนเลยอะแบบ ก็มีเหตุผลนะ เรียนภาษาไทยมาก่อน ก็เลยสำเนียงไทยนิดหน่อยเวลาพูดภาษาจีน โอเค สรุปสั้นๆ Rosetta Stone แครม คุยกับคนไทย ไปประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญตอนอยู่ที่ประเทศไทย ไม่ได้สังสรรค์กับฝรั่งเลย นั่นไม่จริง เคยใช้เวลากับกลุ่มคนรัสเซีย <coughs> กลุ่มหนึ่ง เขาก็ใจดี แล้วก็มีก็ก็สนุกสนานกัน แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเวลาผมอยู่ที่ประเทศไทย ผมพยายามฉวยโอกาสใช้ภาษาไทยให้มากที่สุด นั่นแหละ โอเค เห็นไหม <coughs> ตอนแรกบอกว่ามันจะแค่สิบนาที มันกลายเป็นสามสิบนาทีแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงเลย จริงๆแล้ว โอ้ มันไม่ได้ตัด คิดว่ามันตัด ขอโทษ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ประหยัดเวลาสักนิด แต่ไม่เป็นไร ก็สนุก เราหวังว่าผู้ผู้ชมจะชอบนะครับ หรือถ้าไม่ชอบก็ รู้แล้ว ผมไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรหรอก โอเค บ๊ายบายครับ